เป็นคนเก่งและเป็นคนดี สิ่งนี้ที่ต้องการนี่คือความฝันคนรุ่นใหม่
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน พี่น้องประชาชนชาวอำเภอกันตังที่รักทุกท่านครับ วันนี้ ส่วนราชการในจังหวัดทั้งหมด เกือบทั้งหมด นะครับแล้วก็พร้อมด้วยท่านหัวหน้าส่วนราชการทางซ้ายมือของผมได้ นำโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชน วันนี้เรามาที่อำเภอกันตัง ผมกราบเรียนพวกเราทุกคนที่นี้ว่า โครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับพี่น้องประชาชน เราอยาก นำบริการ ของส่วนราชการต่างๆมาถึงพื้นที่มาถึงพี่น้องประชาชนโดยตรง นะครับ วันนี้ได้มีโอกาสได้พบปะ ทั้งผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านรวมถึงพี่น้องประชาชน อยากจะให้พี่น้องประชาชน ได้ใช้บริการ วันนี้ท่านหัวหน้าส่วนราชการของผม จัดเต็มนะครับที่มาออกบูธมีทั้งหน่วยงานด้านการเกษตร มีทั้งหน่วยงานด้านสาธารณสุข มีทั้งเรื่องของอาชีพ มีเรื่องทั้ง กฎหมายมีทั้งเรื่องของแรงงาน สามารถปรึกษาได้หมด นะครับที่สำคัญอะไรที่ สามารถนำมาแจกพี่น้องได้ รับฟรีไปเลย วันนี้ของที่ขนมาของส่วนราชการ นะครับที่มีทั้งหมดไม่ขนกลับนะครับวันนี้แจกหมด นะครับตอนเช้าเมื่อสักครู่เราได้ถวายผ้าป่าไปแล้วเมื่อกี้นะครับถวายท่านเจ้าคณะอำเภอไปแล้วนะครับคราวที่แล้วเนี่ย ผมไป อำเภอรัศดาอำเภอแรก แล้วตามด้วยอำเภอปะเหลียน ของกันตังนี่เป็นอำเภอที่สาม ขออนุญาตไหนๆมาแล้วขอคุยกับพวกเราสักนิดหนึ่งนะครับเรื่องของโครงการ อันเนื่องมาจากพระราชดำริในพื้นที่ ท่านนายอำเภอกันตังนี่ขับเคลื่อน นะครับไปเยอะมากรวมถึงพวกเรานะครับที่นั่งอยู่ในที่นี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของโครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยนะครับโครงการเกษตรอาหารกลางวันนะครับโครงการ To be Number One ซึ่ง To be Number One ของกันตังเนี่ย โดดเด่นมากนะครับเรามีสถานศึกษาที่สามารถเข้าไปเข้ารอบในการประกวดนะครับโรงเรียนกันตังพิทยากรแล้วก็กศนกันตังรวมถึงวิทยาลัยการสาธารณสุขสิรินธร นะครับอันนี้ก็เป็นชื่อเสียงของ ทางอำเภอกันตังเองนะครับ เรื่องที่สองคือเรื่องของสถานการณ์โควิดภาพรวมของ ประเทศคนติดเยอะ ของเราเนี่ยผมเรียนพี่น้องว่า ไล่จากสามสิบไปสี่สิบไปห้าสิบ นะครับอันนี้นับเฉพาะที่เขาตรวจ พี ซี อาร์ นะ ไม่นับยอด เอ ที เค ท่านนายแพทย์บอกว่าถ้านับยอด เอ ที เค ที่เราตรวจบวกเข้าไปอีกสองร้อยจริงๆเราจะติดวันละประมาณสามร้อยคนเพราะฉะนั้นเรื่องของการป้องกันผมฝาก หน่วยงานที่รับผิดชอบในพื้นที่ นะครับ พวกเราต้องฉีดวัคซีนไหนใครฉีดวัคซีนสองเข็มยกมือหน่อย โอเคเอาคุณป้าคุณลุงยกมือทันทีสามเข็มยกมือหน่อยสามเข็ม โอเค สี่เข็มมีไหมสี่เข็ม อ่ามีโอ้มีเคสี่เข็มนะอันนี้ต้องฝากพวกเรานะครับผมสรุปสั้นๆว่าเรื่องของโควิด สิบเก้า มาตรการที่ จังหวัดอื่นติดแล้วก็ถอดบทเรียนแล้วว่าติดเยอะมากคือหนึ่งงานศพงานศพ จัดงานศพแต่ว่าปล่อยให้มีการรับประทานอาหาร อันนี้เคสอยู่ที่พัทลุงกับนคร อันที่สองคือเรื่องของ การรวมตัวทำกิจกรรมต้องดูว่าในพื้นที่เราเนี่ยเราให้จำนวนคนที่มารวมกลุ่มเท่าไหร่ ถ้าเกินสามร้อยคนท่านต้องเสนอสบคจังหวัดตรังคณะกรรมการโรคพิจารณานะครับถ้าต่ำกว่าท่านว่าไปเป็นอำนาจของท่านนายอำเภอในการอนุญาตแต่ย้ำว่าพวกเรายังต้องยึดถือข้อปฏิบัติของกระทรวงสาธารณสุขในการที่จะต้องใส่แมสนะครับต้องขอบคุณพวกเราทุกคนข้างล่างที่ใส่แมสในการป้องกันเด็กๆก็ยังใส่นะครับอันนี้เป็นมาตรการแต่เราต้องอยู่กับมันให้ได้ในเรื่องของโควิด เรื่องต่อไปครับเรื่องของ โครงการงบประมาณเมื่อกี้ที่ท่านนายอำเภอพูดอำเภอกันตังในปีหกสี่และปีหกห้าผมใส่งบประมาณให้กับอำเภอกันตังในฐานะที่เป็นเมืองที่มีศักยภาพในเรื่องของการท่องเที่ยวถ้าผมจะอ่านโครงการต่อไปนี้ให้พวกเราฟังท่านจะเห็นว่าเงินที่ลงไปที่อำเภอกันตังเนี่ย เยอะกว่าอำเภอเมืองอีกยกตัวอย่างงบจากรัฐบาลเรียกใช้งบกลางในการกระตุ้นเศรษฐกิจปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันตังได้ไปอำเภอเดียวเนี่ยเจ็ดโครงการเก้าสิบสามล้านอ่านแบบเร็วๆให้พวกเราได้รู้ว่ามีอะไรลงไปบ้าง โครงการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างที่เกาะลิบงโครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็กที่แหลมโต๊ะชัยที่เกาะลิบงเหมือนกันอันนี้กำลังทำอยู่งบหกสี่คืองบที่เรา ลงไปดำเนินการแล้วโครงการปรับปรุงหอดูพยูนที่เขาบาตูปูเตะกำลังทำอยู่แล้วยังมีเรื่องของไฟฟ้าที่หาดมดตะนอยนะครับมีเรื่องของการก่อสร้างระบบประปาหมู่บ้านอีกสองแห่ง นอกจากนี้ยังมีโครงการตามแผนพัฒนาจังหวัดอีกนะครับอันนี้เยอะมากไปแบบเร็วๆเรื่องของการปรับปรุงหาดหยงหลิงนะครับโครงการเรื่องของการ ปรับปรุงท่าเทียบเรือที่บ้านควนตุงกูแล้วก็ล่าสุดล่าสุดงบกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลที่ให้มา เป็นโครงการของกันตังถึง สี่สิบแปด ล้านท่านครับ อันนี้รออยู่คิดว่าน่าจะอนุมัติแน่นอนก็คือท่านรอได้เลยนะครับอันนี้ผมใส่เข้าไปเต็มที่ก็คือเรื่องของบ่อน้ำร้อนกันตังให้ไปยี่สิบล้านเลย อันนี้เราผมไปดูด้วยตนเองแล้วว่ามันมีศักยภาพ ถ้าพัฒนาได้เนี่ยกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวใหม่ของอำเภอกันตังเลยและของจังหวัดตรังด้วย นะครับ เรื่องของการปรับปรุงเส้นทาง รอบเกาะมุกอันนี้เป็นโครงการที่ขึ้นไปดูแล้วเนี่ยถนนที่เกาะมุกเนี่ย มันทรุดโทรมมากถ้านักท่องเที่ยวไปแล้วอายเขาก็เลยให้ทางหลวงชนบทไปประมาณการ นะครับด่วนเลยรีบทำด่วนก็ใส่ในงบประมาณนี้ถ้าทำเสร็จ โอ้โหท่านนักท่องเที่ยวมาที่เกาะมุกนี่ผมว่ากันตังนี่ได้ทั้งโรงแรมได้ทั้งคนขายของได้ทั้งคนขับรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างได้ทั้งอาหารการกินคนนักท่องเที่ยวจะมาพักมากินมานอนมาใช้เงินอยู่ตลอดในนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายครับ ทุกทีเรามาจังหวัดเคลื่อนที่เนี่ย เราก็จะรับโครงการปัญหาของท่านไป แต่ตอนนี้เราเปลี่ยนแนวทางใหม่ก็คือให้ท่านนายอำเภอเสนอโครงการมาเลยนะครับในวงเงินไม่เกิน สองแสน บาท ผมจะอนุมัติให้ท่านใช้เงินได้ทันทีไม่ต้องคอย ซึ่งท่านนายอำเภอเสนอในเรื่องของโครงการแก้ปัญหาด้านน้ำมาที่ บ้านสุไหงบาตูหมู่แปดใช่ไหมอันนี้ใช้เงินแสนเจ็ดอันนี้ก็อนุมัติให้ทันทีเลยไม่ต้องคอย นะครับ สรุปสั้นๆก็คืองบเรื่องของการพัฒนาด้านการท่องเที่ยวลงไปที่อำเภอกันตังเยอะมาก นะครับแต่ก็ยังฝากให้ท่านนายอำเภอช่วยกำกับดูแลนิดนึงนะครับว่า เงินที่เอามาใช้ในพื้นที่ นะครับให้พี่น้องประชาชนได้ใช้ประโยชน์แล้วก็ช่วยกันดูแลรักษา ช่วยกันพัฒนาในด้านอื่นๆด้วยนะครับเชื่อมโยงไปถึงความสะอาด ถ้าเราเป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วเนี่ยเรื่องของความสะอาดเป็นสิ่งสำคัญ นะครับตอนนี้จังหวัดน่านเป็นจังหวัดที่ถือว่าสะอาดที่สุดในประเทศไทย นะครับสะอาดที่สุดในประเทศไทยฝากองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับช่วยดูเรื่องของความสะอาดด้วยนะครับ เรื่องสุดท้ายเรื่องของยาเสพติด อันนี้ฝากไว้เพราะว่าด้วยความเป็นห่วงผู้ว่าเป็นห่วงมากเรื่องของยาเสพติดนะครับฝากผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้าน อย่าไปยุ่งเลย ผมย้ำอีกทีนะ อย่าไปยุ่งเกี่ยวถึงแม้เราไม่ได้เสพเราก็อย่าไปค้า เราไม่ได้ค้าแล้วเราก็อย่าไปร่วมหุ้นกับเขา นะครับอย่าไปยุ่งเกี่ยวเด็ดขาดถ้ามีลูกหลานก็ต้องเตือนว่าอย่าไปยุ่งเกี่ยวนะครับกับยาเสพติดเพราะฉะนั้นเรื่องสุดท้ายนี้มันมันโยงไปถึงลูกหลานเราในพื้นที่นะครับสุดท้ายจริงๆที่อยากจะบอกท่านก็คือว่าท่านโชคดีครับท่านมีท่านนายอำเภอที่ทำงานได้อย่างแอคทีฟ มีประสิทธิภาพรวดเร็วใส่ใจโครงการนะครับเลยเป็นที่มาของทางจังหวัดนะครับก็เสนอชื่อ ให้ท่านนายอำเภอกันตัง เป็นข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับปรบมือให้ท่านนายอำเภอหน่อยก็ฝากท่านไว้เพียงเท่านี้นะครับ